ใครชอบทานเต้าหู้แผ่นมั้งคะ แล้วทราบไหมคะว่าเต้าหู้แผ่นทำมาจากอะไร เฉลยค่ะ ทำมาจากถั่วเหลือง จึงไม่เหมาะสำหรับคนที่แพ้ถั่วเหลืองนะคะ เพราะว่าจะทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร วันก่อนมิ้งลอง search ใน YouTube เพราะว่าอยากจะลองหัดทำเต้าหู้ทานเองที่บ้าน ปรากฏว่าเขาใช้ถั่วลูกไก่ค่ะ ซึ่งถั่วลูกไก่เนี่ยมีประโยชน์ที่สูง เพราะว่ามีทั้งไฟเบอร์แล้วก็โปรตีนที่สูง ซึ่งลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ แล้วก็มีโพแทสเซียม แล้วก็แมกนีเซียมที่สูง ทำให้ช่วยในการบำรุงหัวใจด้วย ก็เหมาะอย่างยิ่งสำหรับช่วง work from home ยาวๆ แบบนี้ที่เราไม่สามารถออกไปตลาดได้ หากเราทำเต้าหู้เก็บไว้ได้ในตู้เย็นเนี่ย ซึ่งก็เก็บได้เป็นอาทิตย์เลยนะ แล้วก็สามารถดัดแปลงเป็นอีกหลายๆเมนูงั้นเดี๋ยวเราเข้าครัวไปดูพร้อมกันค่ะ ว่าจะหน้าตาเหมือนหรือต่างกับเต้าหู้แผ่นที่เราเคยซื้อมากินยังไง ไป สูตรที่เราจะทำในวันนี้นะคะ มิ้งนำมาจากใน YouTube แล้วก็ลองมาทำตาม ปรากฏว่าทำได้ก็เลยมาแชร์ให้เพื่อนๆดูค่ะ ซึ่งนอกจากเราจะใช้ถั่วลูกไก่ที่แช่น้ำหนึ่งคืนแล้ว เรายังจะใช้ข้าวโอ๊ตด้วยค่ะ ซึ่งข้าวโอ๊ตไม่ต้องแช่น้ำนะ แค่ล้างน้ำ แค่น้ำเดียวพอ หรือใครจะไม่ล้างเลยก็ได้ พอเราแช่ถั่วลูกไก่คืนนึงแล้วเราค่อยมาล้างข้าวข้าวโอ๊ตแบบนี้ค่ะ ล้างแค่ผ่านๆน่ะ ตัวข้าวโอ๊ตก็จะพองเร็วมาก ซึ่งวัตถุดิบที่เราจะใช้ก็คือถั่วลูกไก่ สี่ร้อยห้าสิบ กรัม ข้าวโอ๊ต สามร้อย กรัม แล้วก็น้ำที่เราใช้ทั้งหมดคือ สอง ลิตร เพิ่มได้นิดหน่อยก็คือเพิ่มได้อีก สองร้อย กรัม เพราะว่าถ้ามันข้นเกินเราก็เติมไปได้ แต่ห้ามเกิน สองร้อย กรัมนะคะ แต่ถ้าใครที่ชอบทานเต้าหู้แบบเอาไปใส่ในต้มจืดเนี่ย มันก็สามารถทำแบบเต้าหู้นิ่มๆได้ อันนั้นก็คือใช้น้ำทั้งหมด สองโลครึ่ง ก็คือ สองลิตรครึ่ง อันนี้แล้วแต่ชอบเต้าหู้เนื้อแบบไหน เวลาปั่นเราก็ค่อยๆปั่นแล้วก็คนเขาไว้ด้วย เพราะค่อนข้างปั่นยากนิดนึง ส่วนผสมเขาจะค่อนข้างข้น ปั่นแค่น้ำเดียวนะคะ รอบนึงก็คือใช้ปั่น สามถึงสี่ นาที ปั่นไปพักไปเรื่อยๆ ไม่ให้มอเตอร์ไหม้ อ่า พอเราเอาไปกรองด้วยผ้าขาวบางเสร็จ เราก็มาใส่ในหม้อ ใช้เกลือ หนึ่ง ช้อนชา เวลาเราตั้งไฟปุ๊บ ห้ามหนีจากหม้อเด็ดขาด และที่สำหรับใช้คนให้ใช้ไม้พายไม้แบบนี้ค่ะ ขยันคนหม้อเรื่อยๆ ห้ามทิ้งจากหม้อเด็ดขาดเลย เพราะเขาติดหม้อเร็วมาก ใช้ไฟกลางๆพอในช่วงประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีแรก พอเริ่มเดือดเราให้อ่อนไฟลง หมั่นคนเรื่อยๆ เนี่ยค่ะ แค่ตั้งไฟแป๊บเดียวเห็นไหม เริ่มติดก้นหม้อแล้ว เพราะฉะนั้นต้องมีเวลาอยู่หน้าเตาตลอดค่ะ สูตรนี้ คนไปเรื่อยๆ สีแล้วก็กลิ่นของ น้ำที่เราปั่นออกมาจะเหมือนกับ น้ำเต้าหู้มากๆ แต่เดี๋ยวเรามาดูที่หลังว่าเต้าหู้ที่ได้จะเหมือนที่เราไปซื้อจากตลาดหรือเปล่า นี่แค่ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ จะเริ่มข้นขึ้นแล้ว พอเริ่มข้นแบบนี้ให้ลดไฟเป็นไฟอ่อนทันที เพราะว่ามันจะเริ่มคนยาก นี่ก็ประมาณ สิบ กว่านาที เห็นไหม นี่มิงลดไฟเป็นไฟอ่อนแหละ คนเรื่อยๆนะ ห้ามทิ้งหม้อเด็ดขาดเลย เตือนแล้วนะ นี่คนแบบนี้ค่อนข้างคนยากเพราะ ข้นมากจริงๆ เตรียมแรงไว้ด้วยนะ นี่ให้ดูเนื้อเขาจะเนียนขึ้นแบบนี้ เกลือก็ใส่แค่หนึ่งช้อนชาเท่านั้นเอง คนไปเรื่อยๆ เน้นตรงก้นหม้อหน่อยค่ะ เพราะว่าจะติดหม้อแล้วก็ไหม้ง่าย ที่สำคัญเนี่ยไม้พายแบบเนี้ยให้มีติดบ้านไว้เลยค่ะ เวลาเรากวนอะไรจะง่ายมาก แล้วก็ไม่กินก้นหม้อด้วย นี่พอผ่านไป ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที ข้นได้แบบนี้แล้วเราก็ยกลงจากกระทะแล้วก็เทใส่แม่พิมพ์เลย เพราะว่าตัวเต้าหู้ที่เราได้จะแข็งตัวเร็วมาก ไม่งั้นมันจะเทจากหม้อยากมาก นี่พอใส่แม่พิมพ์แล้วเห็นไหมเด้งดึงๆเลย เนื้อจะไม่เหมือนกับเต้าหู้ถั่วเหลืองนะคะ เพราะว่าเต้าหู้ถั่วเหลืองเนื้อจะแข็งกว่านี้ ในสูตรนี้มิ้งใช้น้ำ สองพัน ก็คือใช้น้ำสองโลกับอีกสองขีด พอเติมน้ำลงไป เพราะว่ามันข้นจริงๆ นี่พอใส่แม่พิมพ์นี่ยังอุ่นอยู่นะคะ เขย่าให้ดูมันนิ่มมากๆ แล้วก็ดึงๆ พอเราใส่แม่พิมพ์แบบนี้เสร็จเราก็จะไปแช่ในช่องฟิตประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง เขาจะเริ่มแข็งตัวขึ้น นี่ค่ะ พอแช่ฟิต สองถึงสาม ชั่วโมง เขายังไม่ได้ฟิตหรือแข็งทันทีนะ มันก็แค่ เย็นตัวขึ้น แค่นั้นได้แล้ว ไม่ต้องแช่นานเกินไป เนี่ยค่ะ เวลาใช้มีดหั่นก็จะหั่นง่าย เนื้อเขาก็จะเนียนมากๆ เนียนคล้ายๆกับเต้าหู้ไข่ แต่จะแข็งกว่า นี่ สามารถเก็บได้ในตู้เย็นได้เป็นอาทิตย์เลย ยิ่งเคยได้ยินบอกว่าเขามีเวทีการเก็บเต้าหู้ก็คือให้แช่ในน้ำ ก็สามารถแช่ในน้ำแล้วก็เก็บตู้เย็นได้ยืดอายุมากกว่าเดิม ใคร เคยมีวิธีแบบนี้ก็ลองเอาไปใช้ดูนะ นี่ค่ะดูใกล้ๆ เนื้อเนียนๆ แล้วก็นิ่มด้วย ใครที่ชอบเต้าหู้ทอดสูตรนี้ก็อร่อยจริงๆ แต่อย่าลืมนะคะสำหรับเต้าหู้ทอดเน้นที่แบบทอดแล้วก็แข็งตัวหน่อยใช้น้ำไม่เกิน สอง กิโลหรือ สอง กิโลกับอีก สอง ขีดนะคะ แต่ถ้าเน้นเอาไปต้มก็คือเต้าหู้แบบนิ่มๆ ใช้น้ำ สองโลครึ่งพอ นี่ มิงก็จะเอาไปใส่หม้ออบลมร้อนดูว่าอร่อยหรือเปล่า อันนี้ทำครั้งแรกก็คือทาน้ำมันมะกอกให้เขามีน้ำมันเคลือบนิดนึง จะทำให้เนื้อข้างนอกกรอบขึ้น เวลาเราจะใช้น้ำมันเนี่ยก็เลือกน้ำมันดีๆหน่อย อย่างเช่นน้ำมันมะกอก น้ำมันทานตะวัน หรือน้ำมันรำข้าว ทาทั้งด้านบนและด้านล่างแล้วเราก็เอาไปอบค่ะ มิงเอาตะแกรงออกเพราะว่ากลัวจะติดตะแกรงก็เลย เอาไว้ที่ด้านล่างที่เป็นเทฟลอน ตั้งไฟแล้วก็ดูมันดูเวลาเอานะคะ ซึ่งมิงก็จำไม่ได้ว่าใช้กี่นาที นี่ค่ะอบแล้วก็มากลับอีกรอบหนึ่งก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลย ซึ่งใครจะเอาไปทอดก็ได้นะ นี่เดี๋ยวเรามาดูเนื้อข้างในกันว่าจะหน้าตาเป็นยังไง ซึ่งบอกก่อนเลยว่าข้างนอกกรอบมาก นี่เนื้อข้างในก็จะนิ่มๆ แล้วก็อย่าลืมอัตราส่วนที่มิ้งบอกเดี๋ยวมิ้งจะให้ไว้ที่บนลิงก์นะคะ แล้วก็ลองกลับไปทำตาม นี่ค่ะเป็นแบบที่มิ้งเอาไปทอดในน้ำมันรำข้าว กรอบแล้วก็อร่อยมาก ลองให้น้องกับน้าชิมแล้วเขาบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าอร่อย เพราะว่าข้างนอกกรอบแล้วก็ข้างในนุ่ม แล้วก็มีกลิ่นคล้ายๆกับถั่วเหลืองอ่อนๆ ถ้าใครชอบเต้าหู้บอกเลยว่าสูตรเนี้ยห้ามพลาด ซึ่งมันเก็บในตู้เย็นได้เป็นอาทิตย์ แล้วก็ มันเป็นเต้าหู้ที่ปลอดภัยเราทำเอง แล้วก็เราไม่ต้องไปซื้อที่ไหน เพราะช่วงนี้เราไม่สามารถไปตลาดได้บ่อยๆถูกไหมคะ ก็ลองทำดู ทอดแล้วกรอบจริงๆค่ะ อยากให้ลองชิม น้ำจิ้มมิงก็ทำแบบเขาเรียกว่าเต้าหู้ทอดเนาะ เดี๋ยวมิงก็จะให้สูตรไว้ด้วย แล้วก็ลองไปทำตามนะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดเลยสำหรับคนที่ชอบเต้าหู้ และใครที่แพ้ถั่วเหลือง อยากให้ลองเอาสูตรนี้ไปทำดูนะคะ ต้องขอขอบคุณเจ้าของคลิป YouTube ด้วยค่ะ ซึ่งเป็นชาวต่างชาติเนาะ เดี๋ยวมิ้งจะทิ้งลิงก์ของเจ้าของคลิปดั้งเดิมไว้ให้ แล้วก็ลองกลับไปย้อนดูนะคะ หากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กลับไปทำตามด้วยนะ แล้วก็มาบอกว่าอร่อยหรือเปล่า